เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
มาเขียนจริงๆเป็นบทประพันธ์หรือเป็นนวนิยายเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
คือถ้าเป็นเล่มเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขียนตอนปี
ครับ
3ชื่อมิถิลาเวสาลีแต่กว่าจะได้พิมพ์เนี่ยก็ต้องเรียนจบ
ครับ ครับ
เพราะว่าส่งให้อาจารย์คุณหญิงนิรวรรณปิ่นทองบก.สตรีสารคือท่านต้องให้นักเขียนใหม่นะเขียนจบเรื่องซะก่อนถึงจะส่งให้ท่านตรวจได้
ครับ ครับ
นั้นมีเวลาเขียนเฉพาะตอนปิดเทอมเปิดเทอมไม่มีเลย
ครับ ครับ
กว่าจะได้ลงก็จบแล้วแต่อันนี้เนี่ยบางคนเขาก็นับเป็นเรื่องสั้นขนาดยาวไม่ใช่เป็นนิยายขนาดยาวแต่
ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่สมบูรณ์จริง
ค่ะ แล้วนั้นข้ามนานอีกนานมากเลยถึงได้ จนจบปริญญาเอกถึงได้เขียนเรื่องแรกคือไร้เสน่หาไร้เสน่หานี่ก็ทำเป็นหนัง
ๆครับ
แล้วก็ทำเป็นละครทีวีช่อง 3
คุณหญิงได้แบบอย่างหรือใช้วิธีการในการตั้งต้นในการจินตนาการตัวละครอย่างไรครับ
นี่คิดว่าคนที่เป็นนักเขียนเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่มีจินตนาการมา
ครับ
ติดตัวมามันจำเป็นเหมือนร่างกายที่แข็งแรงจำเป็นสำหรับนักกีฬาค่ะ
อ๋อครับ
คือถ้าจินตนาการนี้สอนกันไม่ได้อะมันมีของมันเอง
ครับ
แต่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยคือทักษะหรือ ความชำนาญในการทำงานเนี่ยอันนั้นจะต้องพัฒนาขึ้นมาเอง
ครับ
เด็กที่มีจินตนาการเนี่ยจะต่างจากเด็กที่ไม่มี
ครับ
เช่นเด็กที่ไม่มีเนี่ยเวลาเห็นม้านั่งเนี่ย
ครับ
เขาก็จะบอกว่านี่คือม้านั่งแต่เด็กที่มีจินตนาการเนี่ยเห็นม้านั่งอาจจะบอกว่านี่คือม้าที่หนูควบเป็นคาวบอย
อ่ะ อ๋อมันจะมีการตีความแล้วก็มีจินตนาการมองเห็นไปแตกต่างกัน
ค่ะ มันมีการต่อเติมจากสิ่งที่เขาเห็นค่ะ
การที่เราจะเขียนนิยายสักเรื่องหนึ่งบทประพันธ์สักเล่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นยังไม่มีอะไรเลยเราเริ่มต้นจากอะไรครับ
ค่ะ เริ่มต้นจากแนวค่ะว่าเราจะเขียนเรื่องใหม่เนี่ย
แนวไหน
แนวไหน
เช่นแนวมันมีกี่แนวครับโดยปกติต้องขออนุญาตถามลึกๆเลยครับ
คือของนี้เนี่ยถ้าของตัวเองเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมีสองแนวใหญ่คือแนวในนามปากกาว.วินิจฉัยกุลหรือแนวแก้วเก้า
ว.วินิจฉัยกุลเป็นอย่างไรครับแนวนี้
ว.วินิจฉัยกุลก็จะเขียนเรื่องที่เป็นไปได้ในความเป็นจริงเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิต เรื่อง
เรื่องที่มันพบเห็นได้จริงครับผม
วัยรุ่นเรื่องอะไรค่ะ ถ้าเป็นแก้วเก้าเนี่ยเป็นจินตนิยาย
คุณหญิงลองยกตัวอย่างแก้วเก้าให้ฟังสักสองสามเรื่องได้ไหมครับเช่นเรื่องดังๆมีเรื่องอะไร
แต่ปางก่อน
แต่ฟังก่อน
เรือนมยุรา
เรือนมยุรา
ค่ะ
เมื่อเลือกแนวต่อแล้วเรียบร้อยต่อไปครับในการเขียน
จากแนวเนี่ยจากนั้นเราก็จะต้องหาธีมของเรื่อง คือว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร
ครับ
จำกัดความได้ในสัก 2-3 บรรทัดหรือ 2-3 ประโยค
ครับ แสดงว่าคุณหญิงจะต้องขมวดให้เสร็จ
ตอนนี้ต้องทำเหมือนพิมพ์เขียว
ขมวดให้เสร็จให้เหลือไม่กี่ประโยค
ค่ะ
เหมือน key message อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำอันนี้ไม่ได้เนี่ยเราจะต่อเป็นพล็อตไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นขั้นตอน
แสดงว่าตรงนี้น่าจะยาก
ก็ยากยากมาก
ที่สุด ยากมาก
ยากมากเพราะว่า
ครับ
คนเขียนนิยายนั้น ถ้าจะไปรอดในอาชีพนี้ต้องเขียนให้ไม่ซ้
ครับ
ำมันไม่ใช่ว่ามีพล็อตเดียวแล้วก็เขียนซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมัน
ไม่ใช่ว่าแย่งสมบัติก็แย่งกันอยู่นั่น <laughs> ครับ
ไม่ใช่ใช่ นี่ยิ่งเขียนยิ่งเขียนมันยิ่งยากเพราะว่าเอ๊ะมันจะต้องฉีกแนวยังไงไม่ให้เหมือนเรื่องเดิม
ครับเรื่องที่ยากที่สุดที่จะเขียนพล็อตไอ้สองบรรทัดเนี้ยเคยใช้เวลายากที่สุดนานที่สุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 10 ปี
ท่านผู้ชมครับรอ10 ปีกว่าพล็อตจะออกมา
ค่ะ
เรื่องนี้คือเรื่องอะไรพอบอกได้ไหมครับ
รัตนโกสินทร์ค่ะ
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์นี่ยากมากในการ
ครับ
วางแผนงานแต่ว่าพอเขียนแล้ว มันก็ใช้เวลาน้อยกว่านั้น
ครับผมนั่นคือเรื่องที่นานที่สุดยาวที่สุดกว่าจะออกมาสองบรรทัด
ใช่มันยากมากเพราะว่ามัน ไปเล่นทางด้านประวัติศาสตร์ด้วย
ครับผมแต่สำหรับเรื่องที่เร็วที่สุดล่ะครับใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็คงไม่กี่เดือนนะคะ
คือสองบรรทัดนี้จะออกมาได้เลย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับที่เรารู้จักกันดี
ค่ะ ก็เรื่องที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเบาๆอย่างปัญญาชนก้นครัวน้ำใสใจจริงเนี่ยค่ะ คือพออย่างน้ำใสใจจริงเนี่ยพอจับได้ว่าจะเขียนถึงชีวิตของนักศึกษาซึ่งนี้เคยเห็นมาสมัยเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ย
โอ้นี่เก็บข้อมูล <laughs> ครับ
ภาพทั้งหมดมันก็ ภาพทั้งหมดมันก็ขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นของจริงมาด้วยตัวเอง
ครับ
เพียงแต่ว่าต่อไปเราก็
ครับ
สร้างรายละเอียดขึ้นมา
ครับ
เท่านั้นเอง โดยมีพื้นฐานจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ง่ายมากต่อไปเขาเรียกว่าพล็อตหรือโครงเรื่องค่ะ
ครับ
เราจะต้องวางให้ได้ว่าหลังจากที่เราได้แนวของเรื่องเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นของเรื่องมาเนี่ย โครงเรื่องเป็นยังไงประการแรกคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครในสังคมคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มไหนในสังคม
ครับ
ระดับไหนในสังคมอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่ ทำงานอะไรมีชีวิตแบบไหน
ครับ
แล้วเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมในกลุ่มนั้นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วถึงจะได้พล็อตออกมา
ทุกอย่างต้องจินตนาการเข้าไปถึงข้างในหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เราต้องเห็นเขาออกมาชัดเหมือนกับเขามีตัวจริงมายืนอยู่ตรงหน้า
โอ้ย มีขั้นตอนอื่นอีกบ้างไหมครับ
ทั้งนี้ ต่อจากนั้นคือรายละเอียดค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกัน
ครับ
รายละเอียดก็คือถ้าเราสร้างตัวละครขึ้นมาได้เนี่ยเพื่อให้ภาพนั้นชัดที่สุดเนี่ยเราจะต้องใส่รายละเอียดลงไปเหมือนคนวาดรูปเนี่ยถ้าเป็นภาพสเก็ตมันจะไม่ชัดเท่ากับภาพที่เป็นสีน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องใส่ลงไปก็สีน้ำมันยิ่งละเอียดละออเท่าไหร่เหมือนกับมีชีวิตจิตใจหายใจได้เท่าไหร่เนี่ยคนเขียนสื่อก็ต้องเขียนให้ได้อย่างนั้น
ครับ ครับ
เราจะต้องทำให้คนอ่านเขารู้จักตัวละครของเราได้อย่างดี
ขอถามอีกหนึ่งคำถามสี่ขั้นตอนผ่านไป
ค่ะ
สำนวนล่ะครับสำนวนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันพูดตรงๆว่ายากเพราะอย่างคุณหญิงเองก็จะไปรู้ศัพท์ทุกศัพท์ของวัยรุ่นเวลาวัยรุ่นเมาเหล้าแล้ว <laughs> จะยังไงกันจะเถียงกันแบบไหนอะไรอย่างนี้มันเป็นจินตนาการหรือจะต้องไปเอาข้อมูลมาจากไหนครับ
ข้อมูลเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่านักเขียนเนี่ยจะเขียนได้ทุกอย่าง
ครับ
เขาจะเขียนได้แต่ในขอบเขตที่เขาถนัดเท่านั้น
ครับ
ถ้านี้ไปเขียนถึง เรื่องราวเกี่ยวกับดาวอังคารเนี่ยนี่ก็เขียนไม่ได้เพราะว่า
<laughs> จินตนาการไม่ถูกครับ
ไม่ถูกค่ะเราไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์เคมีอะไรก็ไม่มีเราก็ต้องเขียนในสิ่งที่เราเข้าใจ
ครับ ครับ
รู้เห็นเพราะว่าคนอ่านเนี่ยแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานความรู้หรือมีก็ตามจะเป็นคนกลุ่มแรกที่จับได้ไวที่สุดเลยว่ามันสมจริงหรือไม่สมจริง
นะฮะมีเรื่องใดไหมครับที่ใช้เวลาในการเขียนนานที่สุดทั้งเรื่อง
ก็มีรัตนโกสินทร์เนี่ยค่ะ10
และใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ปีเพราะกว่าจะวางพล็อตออกมาได้เนี่ยนานมาก
แค่วางพล็อต10 ปี
10 ปี
ครับผม
ค่ะ
เรื่องที่สั้นที่สุดครับที่ใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วแบบโดนที่สุดด้วยแล้วก็พูดง่ายๆถ้าตามภาษาคือขายดิบขายดีคนชอบครับ
ก็มี น่าจะเป็นปัญญาชนก้นครัวนี่แหละ
<laughs> ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับปัญญาชน
ก็ไม่กี่เดือนนะคะเรื่องมันสั้นมากอ่ะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นเรื่องของนักศึกษาที่ไป ปลอมตัวไปเป็นคนใช้เพราะว่าตัวเองจะทำละครวิทยานิพนธ์เนี่ย ซึ่งอันนี้เราก็ พอเข้าใจเห็นภาพออกว่ามันเป็นยังไง
ครับผมท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะสนุกสนานไปกับปัญญาชนก้นครัวนะครับเพิ่งจบกันไปก็จะรู้ว่าปลอมมาเป็นคนใช้
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับตลอดระยะเวลาที่เขียนนวนิยายประพันธ์บทละครนวนิยายจริงๆจังๆมาตั้งแต่วันนั้นวันแรก
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่นิยายเหรอคะ
ครับผมตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นเล่มใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่นี้อยู่ปี3นะ
ครับผม
2511มั้งคะ
11ก็ผ่านมาประมาณ40กว่าปี
ค่ะ ค่ะ
กับผลงานทั้งหมด100 กว่าเรื่อง
100 ค่ะ 100 กว่าเรื่อง
นะครับแน่นอนนะครับ มีเรื่องหลายเรื่องนะครับที่เกิดความประทับใจและมีชื่อเสียงเอาเรื่องที่คุณหญิงประทับใจส่วนตัวก่อนดีกว่า
นี่มีหลายเรื่องขอยกเรื่องเดียว
ครับ
มาลัยสามชายค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยเน้นลองเขียนโดยลองฉีกทฤษฎีที่ตัวเองเคยเรียนมา
ครับ
คือตอนที่เราเรียนมาเนี่ยเขาจะให้ตัวละครนั้นน่ะมันไม่ขาวไม่ดำ
ครับ
ให้เป็นเทาๆแล้วก็ให้มีความลึกมีอะไรอันนี้เป็นทฤษฎีของตะวันตก
ครับ
แต่มาลัยสามชายเนี่ยเน้น ให้ตัวละครนั้นขาวดำเลย แล้วก็ให้เห็นชัด
คือ ครับ
แล้วเราทดลองเขียนตัวละครที่เราไม่เคยรู้จักเลย
ครับ
เขียนจากจินตนาการล้วนๆไม่สามารถจะไปหาแบบจากไหนได้ด้วย
ครับ ครับ
คือตัวทองไพรำ
ครับ
แล้วมันก็ปรากฏว่ามันได้ผลอ่ะ คือท่าน
มันรับกับยุคสมัยได้
ยุคสมัยนี้มันก็ย้อนยุคนะคะแต่ทองไพรำเนี่ยตอนที่เขียนลงพลอยแกมเพชรเนี่ยบก.ก็เล่าว่าคนอ่านบางคนเนี่ยจะอ่านตั้งใจจะอ่านแต่เฉพาะตัวละครตัวนี้ถ้าหายไปสักสองบทนี่จะโทรมาตามแล้วว่าทำไมไม่ออก
ครับ ครับ ครับแสดงว่าจะต้องมีการติดตามหรือติดต่อกันตลอดเวลา
ค่ะ
นั่นคือมาลัยสามชายนะครับที่คุณหญิงชอบที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วสำหรับ เรตติ้งล่ะครับสำหรับคนอ่านทั่วๆไปนะหยิบจากเชลฟ์หนังสือนี่เรื่องไหนถูกหยิบเยอะที่สุดครับ
น้ำใสใจจริงค่ะ
น้ำใสใจจริง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเพราะว่าตอนเรื่องนี้ลงสกุลไทยเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในแนวของสกุลไทย
ครับ
สกุลไทยเนี่ยคนอ่านจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นข้าราชการเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะในวงการอาชีพต่างๆอันนี้เป็นวัยรุ่นแต่มันกลับทำพิมพ์ซ้ำมากที่สุดนะ
ครับ ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
แล้วก็ยังดูกันยังอ่านกันได้จนบัดนี้แม้ว่าเขียนขึ้นในยุคที่ จำได้ว่าตอนเขียนเนี่ยอ้อมสุนิสากำลังดัง
ครับ
เป็นเธอเป็นวัยรุ่นอยู่อะค่ะ
ครับ
แต่มาจนบัดนี้เนี่ยเขาก็ยังดูกันได้นะยังอ่านกันได้ยังชอบกันอยู่
ครับ แต่ที่แน่ๆผลตอบรับอย่างเดียวไม่ได้มีรางวัลเยอะแยะมากมายรางวัลแรกแล้วกันฮะรางวัลแรกของความเป็นนักเขียนต้องจำได้
รางวัลแรกเนี่ยคือได้รางวัลชมเชย
ครับ
จากนิยายในงาน กรรมการพัฒนาหนังสือค่ะ
ครับ
ได้เรื่องแรกดูเหมือนจะปี 2528 นะ
ครับ
เรื่องละครคนหลังจากนั้นก็ค่อยๆได้มา
เรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะ
ครับแต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแน่นอนนะครับคนที่ทำงานในหลายๆสาขาโดยเฉพาะคนที่ทำงานศิลปะก็ต้องเป็นรางวัลอะไรครับ
ก็ศิลปินแห่งชาติ
ในสาขา
ค่ะ วรรณศิลป์ค่ะ
ครับเมื่อปี
2547 นะประจำปี
ครับผม
2547
ครับผมถ้าถามความรู้สึกแน่นอนต้องดีใจ
ก็ดีใจ
มากกว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราขึ้นมาถึงขั้นนี้ได้เฉยไหมฮะ
ครับ คือกำลังใจ
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะฮะผลตอบรับที่เป็นรางวัลแห่งชีวิตอีกหนึ่งรางวัลนะครับถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะไม่เกี่ยวข้องกับงานเขียนแต่ว่าอย่างที่คุณหญิงบอกครับในชีวิตมี3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นอาจารย์
ค่ะ
เป็นนักเขียน
ค่ะ
และก็เป็นแม่ที่สอนลูก
ค่ะ
นะครับก็เลยได้รางวัลเมื่อปี 2550
ค่ะ
เป็นรางวัลอะไรครับยิ่งใหญ่มาก
รางวัลแม่ดีเด่นค่ะ
ครับผม
ค่ะของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะเนี่ยมีลูกสาวสองคน
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีหัวมาทางแม่ทั้งคู่
นะครับนอกจากว่าจะมีความชอบท่านผู้ชมเหมือนกับคล้ายๆคุณแม่ยังอุตส่าห์ไปเรียนที่เดียวกับคุณแม่ถ้าเกือบหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะรวมถึงคุณหญิงด้วยเองก็ได้รับรางวัลได้รับเกียรติบัตรและก็ปริญญาดุษฎีบัณฑิตมาจากที่ Northern Colorado ด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยได้
ฮะ
เขาเรียก Doctor of Humane Letters
ครับ
คือ อักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ค่ะเป็นคนต่างชาติคนเดียวที่ได้
ครับ ครับผม
รางวัลได้ใบนี้
นะครับตามข่าวที่อ่านนะฮะถือว่าเป็นคนแรกและก็คนเดียวที่ได้
ค่ะ ที่ได้ค่ะ
นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเชิญคนต่างชาติมารับ
ค่ะ
นะครับเขามีเกณฑ์การพิจารณาและเขาดึงความสามารถส่วนไหนไปพิจารณาแล้วทำให้เราได้รางวัลนี้ครับ
คือเขาให้บุคคลที่ทำชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย
ครับ
ในระดับดีเด่น
ครับ
แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
ครับ
แล้วมีการคัดเลือกก็ได้2 รางวัลคือรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น
ครับคือจบมาจากที่นี่อยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ Doctor of Humane Letters เนี่ยค่ะเป็นคนแรก
ครับ ครับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หมา